อ่าหันหน้ามันดีๆต้นกล้า
เต้นแหให้พ่อดีๆ เดี๋ยวพาน้องเดินที่ลูกเต้นอยู่ดีๆเต้นอยู่กับที่ดิ เออ นั่น ไปเต้นดีๆไปเต้นดีๆ
โอ้ห้องประมอนเละไปหมดแน่ ระวังมันโดนน้องนะถ้าโดนน้องพ่อตีเลยนะน้องไม่เล่นด้วยเลยนะ
นั่นน้องไอแล้ว
บาดเจ็บไม่เลย
ใส่เอวใส่เอว ใส่ตูดใส่ตูด ไม่ใช่ใส่ตูดจะเต้นน่ะ